ประดับ 70 ครบเซตแล้ว และความสามารถของประดับ 70 ที่เพื่อนๆต้องรู้ สวัสดีครับผมมิสเตอร์ซิลเวอร์ในเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่ Ragnarok M Classic Genshin Impact Summoner War และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่ PowerPay หรือแอดไลน์ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ในส่วนของประดับ 70 เซตยอดนิยมก็จะเป็นเซตลอบสังหารของทุกสายอาชีพ คนส่วนมากแล้ว เขาจะ craft เซตนี้กันทั้งหมด เพราะผลของเซต 70 เมื่อเราใส่ 4 ชิ้น จะปลดความสามารถของสกิลพยัคฆ์คำรามแท้เป็นสกิลเลเวล 77 และยังได้รับ EP เพิ่มมากขึ้น 5%ส่วนถ้าเราใส่ 5 ชิ้น ก็จะได้รับ EP เพิ่มขึ้นอีก 5%เรียนสกิลแท้วิชาโหยหวน เป็นสกิลตอนเลเวล 88 ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากจะใช้สกิลเลเวลสูงขึ้นอย่าง 97 และ 108 เราก็ต้องไปทำประดับเซตเลเวล 90 ใส่ 4 ชิ้นจะได้แท้อเวจี มารตัดบงกฎส่วนถ้าเราใส่ 5 ชิ้น ก็จะได้ผลของมีดไฟโลกัน ในส่วนของถ้าเรามีประดับเซตเรียบร้อยแล้ว ยังปลดความสามารถของคอมโบให้เราเรียนพวกสกิลคอมโบได้ แต่ต้องเป็นคอมโบสูตรระดับกลาง และสูตรระดับสูง ถ้าเป็นสูตรระดับต้น เราต้องถอดประดับชิ้นหนึ่งออกก่อนนะครับ ไม่งั้นจะไม่สามารถเรียนได้นะ มันจะขึ้นดำแบบนี้ ฉะนั้นในส่วนนี้ก็ไปทำการถอดออกก่อน เพียงเท่านี้ถ้าเรามีตำราคอมโบก็จะเรียนได้แล้ว ส่วนสูตรกลางและสูตรต้น เราก็ไปใส่ให้ครบ 5 ชิ้น แต่โดยส่วนมากแล้ว ในการที่เราจะเรียนคอมโบ เราสามารถยืมประดับของคนอื่นมาก่อนได้ แล้วค่อยถอดคืน เอามาเพื่อปลดคอมโบ ข้อดีของประดับเลเวล 70 เมื่อเราใส่ครบเซต นอกจากเราจะได้ผลของความสามารถของสกิล เป็นแท้และเรียนคอมโบได้แล้ว เขายังเพิ่มโจมตีกังฟูให้ด้วย ตรงนี้เขาจะแปลผิดนะครับ อันนี้ก็เลยเพื่อนๆต้องรู้นะ จาก damage เพิ่มเติมอันนี้ไม่ใช่นะครับ จะเป็นโจมตีกังฟู แค่บวก1ก็จะบวกให้ถึง 5%แล้วก็จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วย ยิ่งถ้าเราอัปเกรดไปได้เยอะ โจมตีกังฟูก็จะบวกให้เยอะมากขึ้น นี่เลยครับ เดี๋ยวให้ดูโจมตีกังฟู ณ ปัจจุบันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ 120 ผมทำการถอดไป 1 ชิ้นนะครับ นี่เห็นไหมโจมตีกังฟูของเราก็จะถูกลดลงนะครับ 5% เมื่อเราทำการใส่เข้าไปครับปุ๊บแบบนี้จะได้โจมตีกังฟูนะครับ 5% ส่วนถ้าเป็นประดับเลเวล 75 เขาจะไม่ได้โจมตีกังฟูอย่างนี้นะครับ คนก็เลยนิยมใช้ประดับ 70 กันซะส่วนมาก ยิ่งถ้าเราตีบวกไปได้เยอะ จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างตอบโจทย์มากๆนะครับ อย่างน้อยเนี่ยให้ได้สักบวก 7 แต่การตีบวกอย่างที่เห็นนะครับไม่ง่ายนะ ยากพอตัว แต่เราก็ควรที่ต้องเน้นการตีบวกประดับหลักๆ ไว้ก่อน อย่างน้อยให้ได้บวก 4 ขึ้นไป เพราะว่าถ้าเราตีบวกแค่บวก 3 โจมตีกังฟูก็ยังอยู่แค่ 5 แต่การตีบวก 4 มันจะตีง่ายหน่อยเพราะว่าจะมียันที่จะการันตีบวก 4 ได้เลย เราสามารถใส่ใช้ได้นะครับ หรือว่าเราจะตีสดก็ได้นะ ถ้าไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ถ้าเราตีแบบโดดข้ามก็จะดีกว่า เราสามารถเอาไปโยนให้ตัวเด็กตีได้ แต่ผมอาจจะไม่ได้ทำอย่างนั้นนะฮะ โอเคตีไปครับ ลองดูที่ 3 อันจะได้ไหมโอเคขึ้นบวก 5 นะ บวก 5 อย่างนี้เราก็ใช้ยันการันตีบวก 6 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวใช้ยันการันตีบวก 7 ด้วย พอดีผมมีอยู่อันนึงเรียบร้อยครับ ก็เป็นบวก 7 2 ชิ้น ข้างละ 7 เขียน damage เพิ่มขึ้น แต่จะเป็นโจมตีกังฟู ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 130% ด้วยกัน นี่ขนาดอาวุธกากๆนะเนี่ย เก็บได้ยัน 90 บวก เดี๋ยวเรามาลองดูความแรงกันสักหน่อยหนึ่งดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไง นี่เลยครับ โดดเข้าไป เท่าไหร่นะ <laughs> มองไม่เห็นด้วย3,000ใช่ไหมประมาณ 3,000 นะครับ 3,300 แต่ว่าตีได้หลายเป้าขึ้น การเก็บเลเวลก็จะง่ายขึ้นด้วยนะครับ ต้องหาจุดที่ monster ตีเยอะๆ ในส่วนของ combo ถือว่าแรงเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ อย่างว่าได้โจมตีกังฟูเพิ่มขึ้นนะเนาะ status เพิ่มขึ้นก็เลยแรงมากขึ้น แต่ถ้าเป็น combo ระดับสูง อย่างว่ามันหายากนะครับ ต้องใช้ 900 หยวนเปาในการซื้อ ซึ่งไม่มีก็น่าจะไม่ได้ใช้ combo ระดับสูง น่าจะได้ใช้ combo แค่ท่าหนึ่งอย่างเดียวเท่านั้น เดี๋ยวต้องไปหาท่า 2 ต่อ น่าจะแรงมากขึ้น จะได้ความสามารถของ skill combo ตีได้ถึง 7 เป้าหมาย และ skill สุดท้ายเนี่ยท่าที่ 3 มากสุดถึง 9 เป้าหมายด้วยกัน โอ้โห บอกเลยว่าจะเถื่อนมากๆนะครับ ถ้าเป็น combo ท่าที่ 2 นะ part นี้ก็เป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับ พาไปดูประดับเลเวล 70 ครบเซต และความสามารถที่เขาแปลผิดไม่ใช่ damage เพิ่มเติม แต่เป็นโจมตีกังฟู ค่าเปอร์เซ็นต์ที่สำคัญมากๆ ฉะนั้นอย่าลืมมาหาทำมาใส่กันนะครับ part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ part หน้า ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ